Asean Connect วันนี้นะคะ เราจะมาคุยกันเรื่องอันดับมหาวิทยาลัยค่ะ มีการจัดอันดับมหาวิทยาลัยที่ดีที่สุดของโลกนะคะ 10 อันดับแรกมี 1 มหาวิทยาลัยจากอาเซียนติดเข้าไปด้วย นั่นก็คือมหาวิทยาลัยจากประเทศสิงคโปร์นั่นเองนะคะ และถ้าย่อลงมาดูในภูมิภาคเอเชียเนี่ย 10 อันดับแรกนะคะ จากอาเซียนก็มีแค่จากสิงคโปร์และจากมาเลเซียค่ะ เรื่องนี้ใช้เกณฑ์อะไรในการจัดอันดับนะคะ มันจะมีนัยยะอย่างไร แล้วอาเซียนอยู่ตรงไหน ประเทศไทยอยู่ตรงไหน เป็นข่าวใหญ่ขนาดไหนในโลกนะคะ ไปคุยกับอาจารย์เจษฎาสารทองค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์
สวัสดีครับ
อาจารย์จุฬาอยู่ตรงไหนคะอาจารย์
จริงๆแล้วถ้ามองในแง่อันดับโลกนะครับจุฬาของเรายังคงเป็นมหาวิทยาลัยอันดับหนึ่งของประเทศไทยนะครับแล้วก็ครองแชมป์มาเนี่ย10กว่าปีแล้วนะครับแต่ว่าถ้าอยู่ในอันดับโลกเนี่ยจะอยู่ในอันดับที่200กว่าๆนะ211นะฮะซึ่งปกติแล้วเนี่ยเราก็จะอยู่ประมาณเนี้ยนะครับของจุฬาเนี่ยแต่ว่าเดี๋ยวต้องบอกกันก่อนนิดนึงคุณทิวลิปเวลาเราพูดถึงการจัดอันดับมหาวิทยาลัยโลกเนี่ยจะมีอยู่หลายค่ายหลายเจ้า เจ้าที่เรากำลังพูดถึงอยู่เนี่ยชื่อว่า QS Ranking นะครับซึ่งเขาก็จะออกมาประมาณช่วงเนี้ยกลางปีของทุกปีแล้วก็จะเป็นข่าวไปทั่วโลกเลยครับคือแต่ละประเทศเนี่ยเขาก็จะไปดูว่ามหาวิทยาลัยของเขาเนี่ยอยู่ตรงไหนของโลกนะครับก็จะไปพาดหัวข่าวกันนะครับแต่ปีนี้ถือว่าเป็นข่าวใหญ่มากๆของสิงคโปร์นะครับเพราะว่านี่เป็นการเข้าสู่
ค่ะ
top 10 เป็นครั้งแรกของมหาวิทยาลัยสิงคโปร์และนี่คืออันดับที่ดีที่สุดของมหาวิทยาลัยจากเอเชียที่เคยทำได้เลยครับในแรงค์นี้
แล้ว มันดูหรูหรามากนะอาจารย์ มันเป็นแบบว่า
มันดูหรูหรามากครับ
สหรัฐอังกฤษ อังกฤษสหรัฐอะไรก็ตามมีมาจากสวิตเซอร์แลนด์
ครับ
แล้วก็มีสิงคโปร์โผล่ไปหนึ่งเดียว
คืออย่างนี้ฮะคุณทิวลิปปกติแล้วเนี่ยนะครับต้องบอกก่อนว่าแต่ละเจ้าเนี่ยเขาก็จะมี criteria หรือมีเกณฑ์ที่แตกต่างกันนิดนึงนะครับแต่ว่าของ QS เนี่ยนะครับหลักๆแล้วเนี่ยถ้าไปดูเรื่องเกณฑ์นะอันดับที่1เลยเนี่ยจะให้คะแนนเรื่องของ academic reputation คือความมีชื่อเสียงด้านวิชาการนะฮะอันเนี้ยกินเข้าไป 30-40%เลยนะครับแล้วก็มีด้านอื่นนะอย่างเช่นเรื่องของสัดส่วนของอาจารย์กับลูกศิษย์นะครับเรื่องของ สัดส่วนของ staff ที่เป็นคนต่างชาติแต่ความน่าสนใจคือครับปีนี้เนี่ยนะครับในปีเขาจะใช้เป็นปี 2024 เนี่ยนะครับคือเขาใช้ชื่อว่า 2024 ก็จริงแต่ว่าเผยแพร่ผลเนี่ยในปีนี้นะครับ
ค่ะ
มี 5 มิติที่เขามีเพิ่มขึ้นมานะครับก็คืออันที่1นะฮะก็คือเป็นเครือข่ายการวิจัยระหว่างประเทศนะครับมีเรื่องของการจ้างงานนะครับแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งอันนี้น่าสนใจมากคือเรื่องของ sustainability หรือว่าความยั่งยืนมันน่าสนใจยังไงครับเพราะว่านี่คือครั้งแรกนะครับที่ QS Ranking เนี่ยเอาเรื่องของความยั่งยืนเนี่ยเข้ามาจับด้วยในขณะที่อีกค่ายหนึ่งซึ่งเหมือนเป็นค่ายคู่แข่งนะครับจะชื่อว่า THE THE เนี่ยเอาเรื่องความยั่งยืนเนี่ยแยกต่างหากไปอีก rank หนึ่งที่เรียกว่า Impact Ranking ซึ่ง rank นั้นเนี่ยนะครับจุฬาเนี่ยทำได้ค่อนข้างดี เราเป็นอันดับต้นๆนะครับของเอเชีย
ค่ะ
แล้วก็อยู่ในแถวหน้าของโลกเลยนะครับ ถ้าเรื่องของ Impact Ranking คือดูเรื่องของความยั่งยืนแต่ว่าของ QS เนี่ยเขาเอามารวมกันนะครับเอามารวมกันแล้วก็เอามาเป็นผลของปีนี้นะครับ ซึ่งออกมาแล้วเนี่ยนะครับก็ปรากฏว่าอันดับที่ 1 ที่ 2 ที่ 3 เนี่ยก็คือไม่ค่อยแปลกใจเท่าไหร่นะฮะก็จะมี MIT มี Cambridge มี Oxford นะครับอันดับที่ 4 มี Harvard อันดับที่ 5 คือ Stanford ก็คือเป็นชื่อที่เราคุ้นหูกันอยู่นะครับ
ค่ะ
ทีนี้ สิงคโปร์เนี่ยมาอันดับที่ 8 นะฮะก็จะอยู่เหนือUCL นะครับ University College London แล้วก็อยู่เหนือ University of California Berkeley หรือว่า UCB ที่สหรัฐใช่ครับ
UC Berkeley ค่ะ ค่ะ
ดังนั้นจะเห็นได้ว่าเอาเข้าจริงแล้วเนี่ยมีแต่อังกฤษกับสหรัฐเท่านั้นเลยนะครับใน top 10 มีสิงคโปร์เนี่ยแหละที่ฉีกเข้ามาได้นะครับแล้วก็จริงๆผมว่านี่เป็นการก้าวกระโดดที่สำคัญนะเพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยถ้าเราพูดถึงมหาวิทยาลัยต้นๆของเอเชียเนี่ยก็จะเป็นญี่ปุ่น
ใช่ค่ะ
เกาหลีใต้แล้วก็มีจีนเริ่มเข้ามานะฮะอย่างถ้าเราไปดูเจาะใน
ค่ะ
top 10 ของมหาวิทยาลัยที่ดีที่สุดของเอเชียเนี่ย NUS มาอันดับที่1นะครับแล้วก็ที่เหลือเนี่ยก็จะเป็นมหาวิทยาลัยปักกิ่งซิงหัวนะครับแล้วก็มีของสิงคโปร์นะครับ NTU เนอะ Nanyang Technological University แล้วก็มีมาจากฮ่องกงมาจากญี่ปุ่นจากเกาหลีใต้มีอยู่เท่านี้ครับก็คือผู้เล่นของ top 10 เนี่ยในเอเชียเนี่ยจริงๆหลักๆก็จะมีแค่จีนญี่ปุ่นเกาหลีนะครับแล้วก็สิงคโปร์เท่านั้นเอง
แต่
ทีนี้
ค่ะ
ครับ
มันมีความน่าสนใจนะอาจารย์คือในฐานะที่เราก็เคยเป็นนักศึกษามาแล้วเราก็มีไปสอนบ้างเนี่ย
อืม ครับ แล้วผมก็เป็นอาจารย์ครับ
อาจารย์ก็เป็นอาจารย์เนาะ ในการวัดคุณภาพมหาวิทยาลัยไหนที่ดีที่สุดเนี่ยมันน่าจะมีมิติในเรื่องของ happiness บ้างไหมคะสุขภาพจิตของอาจารย์สุขภาพจิตของนักเรียนหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อา เนี่ยแหละครับจริงๆแล้วมันเป็นที่เรื่องที่ดีเบตกันมานะครับตลอดนะครับว่าคือก่อนหน้าเนี้ยเราคุยกันแต่เรื่องของ reputation ดูกันถึงเรื่องของ citation นะครับก็คือว่าชื่อเสียงมหาวิทยาลัยมีแค่ไหนมีคนมา cite งานวิจัยเราแค่ไหนคือเรื่องของ research อันนี้แหละครับก็เป็นที่มาว่าทำไมช่วงหลังเนี่ยจะมีการมองเรื่องของ sustainability หรือว่าความยั่งยืนมากขึ้นนะฮะไม่ว่าจะเป็นการเอามาทำเป็น ranking ต่างหากเลยของ THE หรือว่าของ QS ครั้งนี้เนี่ยที่เอาเรื่องนี้เข้ามาใส่ด้วยแต่ว่าผมเห็นด้วยนะครับกับเรื่องของ well-being เนอะเรื่องของความเป็นอยู่เรื่องของ inclusivity เนอะนะครับมีfacility
ค่ะ
ที่เอื้อต่อกลุ่มที่มีความหลากหลายทางเพศแค่ไหนคนพิการแค่ไหนผมคิดว่าอันเนี้ยน่าจะต้องเป็นเทรนด์ที่มีการพูดกันมากขึ้นทีนี้คุณทิวลิปผมขอกลับไปที่เรื่อง ranking ต่ออีกสักนิดนึงนะครับ อย่างของไทยเนี่ยนะครับเราก็จะมีจุฬานะครับอันดับที่1อันดับที่2ก็จะเป็นมหิดลแล้วก็มีมหาวิทยาลัยเชียงใหม่อันดับที่3แล้วก็ธรรมศาสตร์ในอันดับที่4เกษตรอันดับที่5นะครับอีกประเทศหนึ่งที่น่าสนใจนะครับก็คือมาเลเซียคือมาเลเซียเนี่ยถึงแม้ว่าจะไม่ได้ติด top 10 อาจจะไม่ได้หรูหราเหมือนสิงคโปร์นะแต่ว่าความน่าสนใจคือมหาวิทยาลัยของมาเลเซียครับติดใน top 100 เนี่ยหลายมหาวิทยาลัยอยู่เหมือนกันนะติด
ค่ะ
top 200 ก็หลายมหาวิทยาลัยนะครับอย่างมหาวิทยาลัยที่ทำได้ดีที่สุดคือ UM นะฮะ University Malaya นะครับอยู่อันดับที่ 65 ของโลกอันนี้ก็เป็นข่าวใหญ่ที่มาเลเซียเหมือนกันนะครับแล้วก็ พอเราลองมาดูกันเนี่ยนะครับจะพบว่ามีมหาวิทยาลัยที่ติดใน top 200เนี่ยอยู่ค่อนข้างเยอะในขณะที่ของเราเนี่ยนะครับจุฬาเนี่ยยังไม่ติด top 200นะเราอยู่ที่211
แสดงค่ะ
ดังนั้นเนี่ย ถ้ามองแบบนี้มาเลเซียก็ถือว่าน่าสนใจเหมือนกันครับ
มัน ค่ะ ใช่อาจารย์มันเหมือนเป็นการแสดงให้เห็นว่าโอเคอันดับสูงสุดของเขา60กว่าถึงไม่ใช่อยู่ใน10อันดับแรกแต่มีจำนวนมากใน200อันดับแรกแสดงว่า
ครับ เพราะเกาะกลุ่ม
มาตรฐานมาตรฐานโดยรวมของมหาวิทยาลัยเขาเนี่ยสูง ถูกไหมคะถ้าเทียบกับ
ถ้ามองแบบนั้น
อา
ถ้ามองแบบนั้นซึ่งตรงเนี้ยครับอาจจะต้องมาตั้งคำถามกันต่อว่าเอ๊ะทำไมมันถึงเป็นแบบนั้นตัวอย่างเช่นนะครับ
ค่ะ
รัฐบาลเองเนี่ยนะครับมีการให้งบประมาณหรือว่ามีการสนับสนุนอะไรกับมหาวิทยาลัยต่างๆที่เขาสามารถจะเรียกว่าขึ้นยกแผงนึกออกไหมครับเขามากันเป็นแผงแบบเนี้ยนะครับได้อันนี้น่าสนใจหรืออีกมุมหนึ่งก็คือว่าอะคือต้องยอมรับนะครับตอนนี้มันก็มีคนที่มีแนวคิดว่า
อืม
ranking เนี่ยมันเป็นเรื่องของธุรกิจมีคนคิดแบบนี้นะครับแล้วก็มองว่าอย่าไปสนใจเรื่อง
อืม ค่ะ
ranking มากนักนะก็มีวิธีคิดแบบนี้เหมือนกันในทางกลับกันถ้าเกิดสมมติว่าคุณอยากจะมาเล่นในเกมนี้นะครับอาจจะต้องมาศึกษาว่าเอ๊ะ ranking แต่ละ rank เนี่ยนะครับเขามีเทคนิคมีวิธีการมีการประเมินอย่างไรแล้วถ้าเกิดอยากจะเล่นในเกมนี้อาจจะต้องมีการไปศึกษาตรงนี้นะครับแล้วจะมีใครมาช่วยตรงนี้ได้บ้างนะครับ
อืม
คือผมทราบมาว่ามาเลเซียเนี่ยเขาไม่ได้ไปแบบมหาวิทยาลัยเขาไปกันทั้งแผงคือ ทางรัฐบาลเนี่ยเขามีการ support มีการอะไรแบบนี้นะครับช่วยด้วยซึ่งตัวนี้ก็ต้องกลับมาตั้งคำถามว่าเอ๊ะเราจะ อยู่ในเกมนี้หรือเปล่าเราจะอยู่ในเกม
อืม
ranking ไหมและถ้าอยู่นะครับเราจะไปยังไงดีเราจะแยกกันไปหรือเราจะมาวาง กลยุทธ์หรือยุทธศาสตร์เนี่ยร่วมกันทั้งหมดเพื่อให้ของเราเนี่ยไปทั้งแผงเหมือนกัน
ก็คือตัดสินใจก่อนว่าประเทศไทยมหาวิทยาลัยในประเทศไทยโดยองค์รวมเนี่ยจะ
ครับ อืม
เข้าไปอยู่เล่นในเกมนี้กับการจัดอันดับเราจะใส่ใจกับเรื่องนี้มากแค่ไหน
ครับ ครับ
ถ้าเราต้องการใส่ใจเราก็ต้องมีการวางแผนแล้วเราก็ต้องควรจะร่วมมือกันว่าเราจะทำยังไงให้มันดันมาตรฐานโดยรวม
อืม ยุทธศาสตร์
ตามเกณฑ์ของการจัดอันดับนี้ให้มันสูงขึ้นเนาะอาจารย์
ใช่ ครับหรือเมื่อสักครู่ผมชอบวิธีที่คุณทิวลิปเสนอมาเนาะหรือเราจะเปิด ranking ใหม่เลยแล้วดูเรื่อง well being นึกออกไหมฮะ
เออเนาะ
เออเรามาเป็นเจ้าเราไม่ต้องเป็นผู้เล่นเรามาเป็นคนที่อาชีพมาเลย
เราเป็นคนจัดอันดับชาวบ้าน
ใช่เราลองมารวมกลุ่มไหมดูมหาวิทยาลัยที่พูดถึงเรื่องของ well being local wisdom spiritual อะไรแบบเนี้ยครับเออเราทำแบบนี้ก็ได้นะ
จุฬาทำไหมอาจารย์
ลองดู ก็น่าสนใจไม่
น่าลองทำ
คือน่าลองคิดน่าลองคิดแล้วก็ลองดูซิว่าเออเราจะทำได้ไหม
<laughs> น่าลองคิดแต่ว่าการออกไปสำรวจอาจจะยากนิดนึงมันนึกถึงที่ถามอย่างนี้ขึ้นมาอย่างนี้อาจารย์เพราะว่านี่ทำให้นึกถึงตอนที่สหรัฐเขาเผยแพร่ TIP Report Traffic in Person ของเขาใช่ไหม
ครับครับครับทิปครับ
จัดอันดับทุกคนเลยสวิตเซอร์แลนด์นี่อยู่ tier เดียวกับประเทศไทย แต่ไม่มีสหรัฐในนี้ไงถ้าเขาจัดตัวเองเนี่ยเขาจะอยู่ตรงไหน
อืม อืม
อะไรอย่างเงี้ยอันนี้แต่ในของเขาก็คือเขาไม่ใช่ผู้เล่นเขาเป็นคนจัด
ใช่คือคำถามเกณฑ์ ใช่แล้วก็เกณฑ์ด้วยครับคือเกณฑ์ถ้าเกิดสมมุติว่าคือถ้าเราพูดถึง อย่างเช่นเรื่องของการ citation เนี่ยมันมีจำนวนนับมันมีอะไรอย่างงี้อยู่แต่ถ้าเกิดสมมุติว่าเนี่ยเป็นมหาวิทยาลัยที่พูดถึง well being อาจจะยังไงล่ะที่เรียกว่า well being ดีอันเนี้ยก็เป็นคำถามเหมือนกันนะครับแต่ว่าเอาเป็นว่าทั้งหมดทั้งมวลครับมันก็สะท้อนให้เราเห็นอะไรบางอย่างนะครับการจัด
อืม ถ้า ค่ะ
ranking ทุกครั้งเนี่ยผมค่อนข้างจะตื่นเต้นแล้วก็ชอบเพราะว่ามันก็เป็นมุมที่สะท้อนอะไรได้เหมือนกันเนาะ แล้วยิ่งปีนี้สิงคโปร์ทำได้ดีเนี่ยก็ต้องชื่นชมแล้วก็แสดงความยินดีกับเขาแล้วก็หวังว่าเราเองก็จะขยับไปได้เช่นเดียวกันครับ
ค่ะเอาค่ะวันนี้ต้องขอบคุณอาจารย์มากนะคะ
ครับ
สวัสดีค่ะ เอาละค่ะก็อย่างที่อาจารย์บอกนะคะอย่างอื่นอย่างแรกเราต้องตัดสินใจก่อนว่าเราจะอยู่ในเกมนี้หรือไม่ถ้าเราจะอยู่ในเกมนี้เราจะไปแบบเป็นแผงเหมือนมาเลเซียไหมโดยมีหน่วยงานไหนขับเคลื่อนหรือว่าเป็นแบบทุกวันนี้ที่ตัวใครตัวมันแล้วก็มาลุ้นเอารายปีว่าใครจะอยู่อันดับที่เท่าไหร่ และนั่นคือทั้งหมดใน Asean Connect วันนี้ค่ะ